กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มาฮอดหน้างานแล้วพี่น้อง แดดแดดเด้อพี่น้องเด้อ มากับช่างเนียง นี่ซื้อมาแล้วพี่น้อง แนวตำเฮาขาดบ่ได้ ปลาแดก ปลาร้าตำกับปลาร้าแบบแกงกับแบบตำนั่นเอง ซื้อของใช้ส่วนตัวนะ เฮาเข้าในเฮือนบ่ได้เนาะ เพราะว่าพ่อเฒ่าลาวบ่อยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ ลาวออกนา เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เช็คของเฮาคักเนาะว่าเฮา เมือเฮาขาดเหลืออีสังแหน่หลังสังแหน่นะพี่น้อง เออ เนียงถืกกันอยู่เนียง แม่นแหละ แม่นแหละ เข้ามานอดในพี้ กระแจมีดอกหนึ่ง เข้าได้ เข้าได้ ขาดเหลือหยังก็สิซื้อ <coughs> เสริมเลยนะพี่น้อง ไปเบิ่งก่อน ผมก็ยังจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ จ่งอีกก่อนหน่อยหนึ่ง แม่นบ่วะ เดี๋ยวก่อน บ่ถืกกันซ้ำพี่น้องเอ้ย ตายบัดนี้ คันบ่ถอยลามาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แดดพี่น้องเอ้ย ใส่แว่น งานก็ยังเหลือบ่หลวงบ่หลายดอก เพิ่นใส่สานหยังต่อ มากับงานสาบก่อน ก็แตกมาแล้วสาบเนาะพี่น้องเนาะ ไปเข้าไปเบิ่งงานก่อน เหลี่ยม ด้านในแล้วเบิดแล้ว เหลือแต่เก็บเสา เสาก็จับเหลี่ยมแล้ว เก็บก็บ่ยากดอก ประมาณมื้อเดียวเก็บ เก็บสาบไปนำ เหลือเสร็จสิ้น ด้านนี้ก็แล้วแล้ว ลาวก็บ่มาพี่น้องเอ้ย โทรก็บ่ติด สงสัยกาน่าว่าเมื่อยถ่าพี่น้อง โทรก็บ่ติด แต่สิออกไปซื้ออันนั้นก่อนพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็ยังบ่ทันรอบคอบเนาะพี่น้อง ตอนเมือก็บ่ฮู้ว่ามันขาดเหลืออีสังแหน่ นี่นะ เดี๋ยวนี้เข้าบ้านบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เลาล็อกแล้ว เลาให้อยู่กะแจหน่วยหนึ่ง แต่มันถืกกับหน่วยใน ประตูหน่วยหนึ่ง มันล็อกข้างในเนาะ เออ สอดล็อกได้บ่วะ เบิ่งก่อน เอาไปสอดไขมันก่อน สิไปซื้อเกิบใส่นะ มีเกิบ ลืมเอาเกิบแตะมา นั่นละ เครื่องปรุง <laughs> ถ้วยตัวนี้เละคักอีหลี ช่างเด่นมักเละๆแบบนี้ ช่างเด่นนี่ หากะตื่นนอน มักเละๆแบบโยนเข้าป่าเลยเนาะพี่น้อง ซื้อมาสต็อกไว้อยู่พี่น้อง เอ้า กิน
โอ้ กิน
ทอดไข่ตำบักแตง บักแตงสดอีหลี ทอดไข่ตำบักแตงก่อนเนาะมื้อแลง ซื้อ
กูอยากเอาแตงกูได้ ซี้นกูจะแนมบักซี้นมีบ่กินเลย
มากับช่างเนียงสองคนเด้อพี่น้อง ผ่อนก่อน พักผ่อนสุขภาพ นอนจนตาตูบเมื่อกี้นี้ เพิ่งตื่นนอนมาเด้อพี่ โอ้ย มีแฮงเด้ นอนอยู่เตียงกิน จักฝันอีสัง คือว่าไหลไปเลยพี่น้องเอ้ย นอนจนฝัน มีแฮง มื้ออื่นช่างภาพสิมา มื้ออื่นช่างภาพสิมา มากับช่างเด่นบ่ ก็บ่ฮู้นำเขา อาจสิมาผู้เดียวบ่ กาน่าสิรีวิวงานที่ยังค้างยังเหลือเด้อพี่น้องเด้อ ทางหน้าก็ยังแผงนี้ ทางหน้า นี่ด้านข้างนี่ มันมักเป็นแผงใหญ่ เมื่อยอยู่เด้อพี่น้อง แผงนี้ใช้เวลาประมาณ ราวๆ กับ 2 มื้อพู้นล่ะ แล้วก็ด้านหลังนี้ แล้วก็นี้ ข้าวก็เหลือบ่หลาย พอดีงานแล้วก็เบิดดอกซั่น บ่อนพักอาศัยก็แบบนี้แหละพี่น้อง ไคแน่เพิ่นมีเฮือนให้พัก คือไปเฮ็ดกับช่างนอกตอนนั้น โอ้ย จนอยากตาย ฝนตกมาแบบนี้ได้เฮ็ดอ่างป่างเลยนะ ยังไง <laughs> ฝ้าแตกเบิดคืน
นี่
ฝนสิลงมาแหละ จักแตกหลายบ่หลายตอนนั้นน่ะ จนได้กินอึ่ง กินนมแล้วกินกาแฟต่อพี่น้อง กินตลอดนะ คือว่าหิวตลอดเนาะเนี่ยเนาะ
มันขี้เกียจตายแล้วเนี่ย
ในฮู้บ่ ของอยู่นะ ปลาแดก ปลาแดกมันเน่าแล้วก็มีหนอน อนามัยแล้ว มีแต่ฝุ่นละอองแถวนี้ ห่อไว้หัวเด้อพี่น้องเด้อ ฝุ่นมันเกาะมันหยังแล้วขี้คร้านสระ ก็เลยห่อไว้แบบนี้แหละเนาะ สบายกว่า
<coughs>
คันบ่กินตัวนี้เฮาสิหิวจัดเด้ อยากเนี่ยกินแล้วบัดกินกินกินไป บ่มี ต้นมันสิตัด บ่แม่นตัดหยัง มันเฮ็ดให้เฮาบ่อยากอิหยัง จักหน่อยสิดังไฟนึ่งข้าว มื้อนี้หยุดก่อน มื้ออื่นเพิ่นละลงเวียกกะ คือฝนสิตกกะจั่งแล้วเลยบัด ถ้าฝน กระโตดหาบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ ช่างเด่นก็บ่ยังบ่ฮู้ ช่างเด่นก็สิมาหรือบ่ ช่างเด่นก็เอาสุภาพมาซอยเปลี่ยน มานี่อากาศดีดี ลมวีวีอยู่ แต่กะซังนี่ช่างก็มันละอองหมากงิ้วนะ มันมาติดดอกติดดังครับ นวลหมากงิ้ว ยามนั้นมันแก่แล้วมันเปียก เขาเอานวลมันมายัดเสื่อยัดหมอนนะพี่น้องเอ้ย ปลิวไปทั่วเบิดแล้ว โอเค ทำงานต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาซื้อมาเพิ่มก่อน เฮ้ย เนียง ไข่เพิ่นสองหน่วยวะ เออ หมอต้มกินนะ ส่งซื้อหมากไข่มาแตะหนึ่งเด้อพี่น้อง กับหมากแตง เครื่องเฮาปรุงเฮาก็ครบเบิดละ มีจั่งต้นหยังมันเสีย เฮาเอาก็ถิ่มออกมาล้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กินก็บ่เมี้ยนช่างเนียง โอเค มีแต่ปลาดุกเฮาอยาก เฮาไปซื้อเอาเลยเด้อพี่น้อง ซื้อมาก็บ่ขี้คร้านขังมัน เพราะก็ตลาดใกล้ๆก็น่าเฮ็ดอยู่นี่ก็ มันบ่มีของมาส่ำนี้พี่น้อง อยู่ในเฮือน ใน คันช่วงมีก็ช่วงอันนั้น อีหยังตลาดนัดเนาะ มันของหลายอยู่ มีแต่ปลาปิ้งแหละ ปิ้งมีแต่เฮาหาเราซื้อเอา ปิ้งไก่ ปิ้งซี่ขอกซี่โครง คลิปนี้ก็ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนละ รถก็ตากฝนอยู่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์ ทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้ออื่นพุ้นละเนาะ